สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกเจริญโอสถทุกท่านวันนี้ผมพามาเยี่ยมชมสวนที่คลองจินดาจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้มาพบกับเจ้าของสวนตัวจริงนะครับที่ท่านเอาปุ๋ยน้ำเจริญอินทรีย์พันธุ์และปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์ชนิดเม็ดนะครับมาใช้กับสวนชมพู่นะครับแล้ววันนี้เราก็ได้มาที่นี่นะครับแล้วก็มาสัมภาษณ์เจ้าของสวนว่าเอาปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์ไปใช้นะครับแล้วประทับใจอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็จะสัมภาษณ์คุณพี่นะครับที่อยู่ด้านข้างของผมนะครับก็หวัดดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
นะครับคุณพี่ชื่อ
คุณประนอมค่ะ
คุณพี่ประนอมนะครับนามสกุล
จ้ะ ศรีรัตน์
ศรีรัตน์นะครับปลูก ชมพู่นี้นะครับในพื้นที่กี่ไร่ครับ
ตรงนี้สามไร่
สามไร่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีผู้แนะนำ
จ้ะ จ้ะ
ให้มาใช้ปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์
จ้ะ จ้ะ
ตอนแรกเนี่ยใช้ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเม็ดก่อนฮะ
ปุ๋ยเม็ดก่อนจ้ะ
ใช้ปุ๋ยเม็ดก่อนตัวนี้ใช่ไหมฮะเจริญอินทรีย์พันธุ์ตัวนี้นะครับด้านหลังนี้นะฮะเจริญอินทรีย์พันธุ์แล้วตอนแรกเชื่อไหม
จ้ะ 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 ก็ก็คนสวนด้วยกันก็เชื่อแหละ
คนสวนด้วยกันก็เชื่อนะครับแล้วก็แต่ก่อนเคยใช้ปุ๋ย
จ้ะจ้ะ อ่าปุ๋ยเคมี
เคมี ครับ
อ่า
ใช้แต่ก่อนเป็นยังไงฮะ
ลูกมันไม่ค่อยใหญ่อ่ะ
มันไม่ค่อยใหญ่นะครับลูกที่
อ่า
ลูกนี้นะฮะลูกที่ที่ใช้ปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์นะครับลูกไม่ค่อยใหญ่นี่ก็คือไม่อวบแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่อวบนี้ผอมกว่านี้
นะครับผอมกว่านี้นะครับไม่ไม่อวบเท่านี้นะฮะแล้วก็ พี่ชัยยัน
จ้ะ
นะครับมาแนะนำ
จ้ะ
ก็เชื่อเลยเพราะว่าเป็นคนสวนเหมือนกัน
จ้ะ
นะครับ
อ่า
แล้วก็แต่ก่อนก็ใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ใช้ปุ๋ยสูตรจริงไหม
อ่า ใช้ปุ๋ยสูตรเนี่ย
สูตรตอนแรกเนี่ยใช้ปุ๋ยสูตรอะไรก่อนฮะตอนแรกที่ใช้เริ่มต้นก่อน
ก็ ก็สูตรแปดยี่สี่ยี่สี่
แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นะครับ
อ่าแล้วก็เริ่มห่อมาก็ใช้
พอเริ่มห่อ
อ่าก็ใช้สูตรสิบเจ็ด
ครับ สูตรสิบเจ็ด
จ้ะสองตัวเนี่ย
สองตัว
อ่า
นะครับแต่ ปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับไม่ใช่ปุ๋ยสูตรก็คือมันมีธาตุอาหารทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมอยู่ในตัวมันเลยนะครับและที่สำคัญพอเอามาใช้แล้วอัตราส่วนในการใช้ฮะ
นะ ก็
เท่ากันไหมฮะ
เท่ากันแหละ
เท่ากัน
อ่า
นะครับแต่ว่ามันประหยัดเงินเรา
จ้ะ
จริงไหมฮะเพราะว่าปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมีนี่กระสอบละ
ไป พันกว่า
กระสอบละพันกว่า
จ้ะ
นะครับกระสอบละพันกว่าตอนนี้ก็ราคาลงไหม
ก็ ลงมาหน่อยแต่ก็
ลงมาหน่อยนึง
อ่าแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้นะก็ไปหันมาใช้ตัวนี้อ่า
แต่ว่า อ๋อแต่ว่าก็ราคาไม่ไม่เท่ากันกับที่เคยเคยใช้นะฮะมันก็ก็ตอนนี้มันราคาสูงนะครับแต่พอมาใช้ตัวนี้เราก็ว่าเราเซฟเงินนะจริงไหมฮะ
จ้ะ อ่า อ่าก็ลดต้นทุนไปได้เยอะ
แล้วอัตราส่วนในการใช้ปุ๋ยน้ำ นะครับปุ๋ยน้ำเจริญอินทรีย์พันธุ์ตอนนี้ใช้หนึ่งลิตรหรือห้าลิตรฮะ
อืมก็ดี อ่า ใช้หนึ่งลิตรอยู่
ใช้หนึ่งลิตรอยู่
อ่าแต่ใช้น้อย
อัตราส่วนใช้น้อย
จ้ะ
ใช้เท่าไหร่ฮะ
ใช้ห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งปี๊บ
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
จ้ะ
หนึ่งปี๊บ
จ้ะ
นะครับห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดพ่น ฉีดหมดเลยไหมฮะพื้นที่
อ่าฉีดหมดเลยสามไร่
สามไร่นี่ฉีดหมดเลยฮะห้าซีซีน้ำยี่สิบลิตรนะครับ
อ่า อืมเดี๋ยวก่อนนะลำเรือต่อลำเรือ
ต่อหนึ่งลำเรือนะครับต่อหนึ่งลำเรือ
จ้ะอ่า อ่า
นะครับ
ลำเรือหนึ่งก็ใช้ ร้อยซีซี
ลำเรือหนึ่งก็ใช้ร้อยซีซี
อ่า อ่าอ่า
นะครับปุ๋ยเรา
อ่า
นะครับต่อน้ำ
ต่อน้ำสิบสิบเจ็ดสิบเจ็ดปี๊บอ่า
สิบเจ็ดปี๊บนะครับสิบเจ็ดลิตรนะครับแล้วก็
อ่า
สิบเจ็ดปี๊บก็ประมาณ เท่าไหร่ฮะสาม สามร้อยสี่สิบลิตรนะครับสิบเจ็ดปี๊บก็สามร้อยสี่สิบลิตรนะครับประหยัดมากเลย
อ่า อ่า
จริงไหมฮะและที่สำคัญตอนนี้นะครับก็ลดการใช้ปุ๋ยเคมีลดหรือไม่ใช้เลย
ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย
ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยนะฮะใช้ตัวนี้ตัวเดียว
อ่า จ้ะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้รู้สึกประทับใจไหม
อ่าประทับใจมากลูกใหญ่
กับปุ๋ยตัวนี้ ประทับใจลูกใหญ่
อืม
นะครับและได้รับ แล้วก็สีนะครับสีสวย
อ่า จ้ะ
นะครับ รสชาติหวานนะครับแต่ผมยังไม่ได้ชิมหรอกแต่ว่าพี่น้องเกษตรกรเขาบอกว่ารสชาติหวานนะครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องชิมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้บริษัทเจริญโอสถก็มาสัมภาษณ์เจ้าของที่ใช้ปุ๋ย เจริญอินทรีย์พันธุ์ทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด ตอนนี้นะฮะพูดตรงๆเลยว่าจะใช้ปุ๋ยนี้ตลอดไปไหม
ถ้าว่าถ้ามันดีก็ใช้ตลอดไป
ถ้ามันดีก็ใช้ตลอดไปนี่ก็คือครั้งแรก
ครั้งแรก
ที่เอามาใช้
จ้ะต้องใช้
แล้วว่ามันดี
ดี
นะครับสองก็คือเซฟเงินเราไปได้มากเลยทีเดียวนะครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ปลูกชมพู่ นะครับมาเห็นสวนที่คลองจินดาแล้วนะครับว่าใช้แล้วได้ผลอย่างที่เป็นภาพนี้นะที่เห็นในภาพนี้นะครับก็ประทับใจได้ครับกับปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์ทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ดจัดจำหน่ายโดยบริษัทเจริญโอสถอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัดนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ประนอมนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมสวนกัน
จ้ะจ้ะ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับครับปุ๋ยน้ำของเรานี่ก็ประหยัดเลยนะ
ประหยัด
ประหยัดอืมครับ
ประหยัดแล้วเห็นผลด้วย
เห็นผล สังเกตดูใบความชุ่มชื้นของไอ้ ชมพู่นี่ผมว่านี่ก็เหมือนกับอย่างที่พี่ชัยยันว่านะ
ครับผม
เหมือนกับสาวๆรุ่นๆอยู่
ใช่
จริงไหมฮะแต่นี่อายุเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ทั้งทั้งที่ต้นมันอายุเป็นสิบปีนะ
โอ้อายุเป็นสิบปีแล้วนะ อืมครับ นี่ก็จากปุ๋ยน้ำและปุ๋ยเม็ดเจริญอินทรีย์พันธุ์
เนี่ยแล้วอย่างต้นเนี้ยเขาจะตัดทิ้งอยู่แล้วเนี่ย
นะครับ ต้นไหนฮะ
เนี่ย
ต้นนี้เหรอฮะ
เออเขาจะฟันทิ้งอยู่แล้วเขา
อ๋อ จะฟันทิ้งอยู่แล้วนะ
ฟันไปแล้วแล้วเขาเหลือตอตอไว้เนี่ย
อ๋อ อือหือ
มันยังออกได้อีกอะ
เจอปุ๋ยของเราอะนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ทั้งปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดนะฮะต้นนี้นะฮะ
ดูนะออกตามโคนเลย
ครับออกตามโคนนะครับใบต่างๆนะครับกลุ่มนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ
เนี่ย ใช่ครับ
จะฟันทิ้งฟันทิ้งไปแล้วด้วย
ฟันทิ้งไปแล้วด้วย
ฟันไปแล้วแต่เอาปุ๋ยมาใส่นะครับก็
ครับ
ใบก็ออกมาแบบนี้นะฮะสภาพต้นก็ออกมาแบบนี้ แต่ว่า พี่ชายันมาแนะนำปุ๋ยแล้วเขาใช้แล้วมันดีก็เราก็พอ
อิ่มใจไปด้วย
อิ่มอกอิ่มใจไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
แต่ตอนนี้นะในคลองจินดาเนี่ย
ครับ
ใช้กันเยอะมากเลย
อ๋อ ก็จากแนะนำต่อมาเห็นด้วย ม
ครับผมี
สวนข้างๆไหมฮะที่ที่ใช้ปุ๋ยเคมีอยู่แล้วมาเห็นอย่างนี้แล้วก็เลยมาถาม
ก็มีแต่สวนพวกสวนฝรั่งอะไร
สวนฝรั่งใช่ไหมฮะอ๋อ
คนที่เชื่อทำตามเราก็ได้ดีเหมือนเรา
อืม
แต่คนคือปุ๋ยเราเนี่ยมันมาสะดุดอีตรงที่ว่าเรามาเจอกันตอนหน้าหนาว
อ๋อ
ตอนหน้าหนาวเนี่ยต่อให้ปุ๋ยเคมีมันก็ไม่ไป
ใช่ใช่สภาพดินฟ้าอากาศนะฮะแต่ถ้าเมื่อช่วงปีหรือสองปีที่แล้วที่มัน
ถ้าเจอมาก่อนนั้นนะโอ้โห
อากาศปกติอะนะฮะใช่ฮะ หนาวไม่เยอะ
บึ้มกว่านี้
นะประเทศไทยเนี่ย ผมว่ามันน่าจะ
ปีนี้มันหนาวสุดๆแล้วมันได้ลูกขนาดนี้
อืม
<laughs> ถือว่าโอเค
ครับ แล้วก็พี่ชยันก็ทำธุรกิจกับเจริญโอสถด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับแล้วก็รู้สึกว่ามีหนังสือพิมพ์ ฉบับหนึ่งสัมภาษณ์พี่ชยัน
ครับผม
Leader Time หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
Leader Time สัมภาษณ์ผู้รายได้ทำกี่เดือนครับพี่รายได้เป็นแสนเนี่ย
ทำเต็มๆอยู่แค่สองเดือน
ทำเต็มๆอยู่แค่สองเดือนเนี่ยนะฮะ
ใช้ ลองใช้ดูก่อนเดือน
ลองใช้ดูก่อนจริงๆถ้ามันไม่ดีนี่ก็คือไม่ไม่ต้องทำธุรกิจกันไม่บอกนะฮะ
ไม่บอก ไม่ดีก็คือไม่บอก
ไม่ดีก็จบไปเลยแต่ทีนี้มาใช้แล้วมันดีก็เลยมาบอกสมาชิกนะฮะ
ผม
มันสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเราได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับทั้งๆที่
ใช่
ในในส่วนของพี่ชยันเองก็ไม่ได้ พูดง่ายๆว่าไม่ได้ทำธุรกิจเจริญโอสถเต็มตัวเท่าไหร่
ไม่ได้ ครับผม
ก็เป็นเกษตรกรไปด้วยแล้วก็สร้างรายได้ไปด้วย